มาแข่งเป่ายิงฉุบกันเถอะ วันนี้แวะมาที่สยามเซ็นเตอร์กับที่นี่เลยครับ มาเรามาเริ่มกันเลย
โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรามาแข่งเกมกับคนที่นี่กันนะฮะตัวเองชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่ออเล็กค่ะ
อลิสนะครับผมเดี๋ยวมาแข่งไปชุบกันถ้าชนะเดี๋ยวเอาของไปเลยนะโอเคมา ได้ยิงยาวแล้วก็ต่อ อุ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะ ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิง โอเคชนะนะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาแข่งเกมกับพี่คนนี้กันตัวเองชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรนะ อาจังอาจังเดี๋ยวเราแข่งเวทยุบกันเดี๋ยวชนะได้ของเลยนะโอเคมา ยิงเร็ว แพ้ไม่เป็นไรอยากให้ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับผมเดี๋ยวไปกันต่อครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาแข่งกับคนต่อไปกันนะตัวเองชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออันค่ะ ชื่ออันใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวเรามาแข่งกันสู้กับเขานะชนะหรือเปล่ามา ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ แต่ไม่เป็นไรอยากให้นะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปกันต่อครับผม โอเคครับเดี๋ยวมาแข่งไปสู้กับคนต่อไปครับตัวเองชื่ออะไรครับ ชื่อเจแปนครับ ชื่อเจแปนนะครับผมเดี๋ยวมาแข่งไปสู้กันว่าเขาจะชนะหรือเปล่านะมา ยังยิงยาว ยิงฉุบ โอเคแพ้ โอเคครับมาเดี๋ยวเรามาแข่งเกมไปสู้คนสุดท้ายกันครับตัวเองชื่ออะไรครับ ชื่อวุ้นเส้นนะผมเดี๋ยวเรามาแข่งไปสู้กันว่าเขาจะชนะหรือเปล่านะ ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ไม่เป็นไรอยากให้นะพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับผมโอเคเราจบกันแค่นี้ฮะเดี๋ยวเรามาหาแข่งกันที่อื่นต่อตัวเองบ๊ายบายกันบ๊ายบาย
ส่วนใครฮะที่ว่าแน่จริงๆ มานี่เลยฮะ กับสยามเซ็นเตอร์นะฮะ ได้ collab กับทาง TikTok ได้จัดบูธนะครับ เพื่อโชว์ศักยภาพความ create ความคิดสร้างสรรค์ที่คุณอยากจะโชว์ได้เต็มที่เลย อยากจะบอกว่าที่เนี้ยสวยงามมากเลยนะครับผมแล้วก็มี ห้องเปลี่ยนเสื้อให้ด้วยนะครับอยากจะแต่งแค่ไหนก็แต่งได้เลยนะฮะผมติดแฮชแท็กนะครับที่กำหนดไว้นะครับผมลุ้นรางวัลนะครับ gift card รวมรางวัลสูงสุดถึง 100,000 บาทเลยทีเดียวอยากจะบอกว่าคุ้มมากๆเลยนะครับผมใครสนใจก็ลองไปแวะได้นะครับ มีบูธถ่ายรูปเยอะมากเลย ตื่นเต้นมากเลยนี่ดูดิ สวยงามมาก ต้องลองแล้วป่ะ100,000นะเธอ